กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ เริ่มต้นช่วงเช้าวันจันทร์แบบนี้นะครับ หลายๆคนก็เพิ่งไปเริ่มงานเนาะ ระหว่างเดินทางเรามาฟังข่าวสารทางไอทีกันดีกว่าครับ ข่าวแรกมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy A สี่สิบสอง ห้า จี หลุดสเปคนะครับว่ารุ่นนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon หกเก้าศูนย์ รุ่นใหม่ล่าสุดเลย รองรับเครือข่าย ห้า จี พร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์มาพร้อมกับ Android สิบ ด้วย หลังจากที่มีข่าวนะครับว่าทาง Samsung เตรียมจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ ห้า จี ราคาประหยัดจากตระกูล Galaxy A Series อย่าง Galaxy เอ สามสิบสอง และ Galaxy เอ สี่สิบสอง ล่าสุดมีการพบเบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy เอ สี่สิบสอง ห้า จี Galaxy เอ สี่สิบสอง ห้า จี ได้ปรากฏบนเว็บไซต์ทดสอบนะครับ สมาร์ทโฟนชื่อดังอย่าง Geekbench ด้วยชื่อรหัส เอส เอ็ม เอ สี่สองหก บี พร้อมเผยให้เห็นถึงสเปคบางส่วน รุ่นนี้จะมาพร้อมกับชิปเซตในรหัส แอล ไอ ที โอ ที่คาดกันว่าจะเป็น Qualcomm Snapdragon หกเก้าศูนย์ ที่รองรับ ห้า จี พร้อมกับระบบ Android สิบ และ แรม สี่ กิก โดยทำงานหน่วยประมวลผล Multi-Core ได้ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คะแนน แล้วก็ Single Core หกร้อยสิบห้า คะแนนด้วยกันครับ สำหรับ Samsung Galaxy เอ สี่สิบสอง ห้า จี คาดกันว่าจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ให้ความจุมาสูงถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ หน้าจอเป็นแบบ Super AMOLED ขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว หน่วยความจุในตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ จะจริงหรือไม่ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าหากมีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันเลยทีเดียว ถัดมาที่ข่าวที่สองครับ เอาใจสายหูฟังบ้างหลายๆคนเนี่ยสาวกอารยธรรม Sony อยากจะได้ใช้หูฟัง Sony ล่าสุดมีการเปิดตัวนะครับ Sony ดับเบิลยู เอส หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม สี่ สุดยอดหูฟังไร้สายตัดเสียงรบกวนแบบ ANC พร้อม เอ ไอ ที่ช่วยลดเสียงเพลงในขณะที่สนทนากับผู้อื่นด้วย เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับหูฟังไร้สายคุณภาพสูงของทาง Sony เขา ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีการอัปเกรดมาจากรุ่นก่อนหน้านี้คือรุ่น เอ็กซ์ เอ็ม สาม นะครับที่เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายให้กับนักฟังโดยทั่วไปเลย รวมถึงนักฟังระดับมหากาฬเลยก็ว่าได้ โดยระบบการตัดเสียงแบบ Active Noise Cancelling และมี driver ขนาด สี่สิบ มอมอแถมยังได้รับการอัปเกรดวัสดุแล้วก็ดีไซน์จากรุ่นเดิมมากขึ้นกว่าเดิมด้วย สวมใส่สบาย ดับเบิลยู เอส หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม สี่ นั้นเนี่ยดูเผินๆแล้วมีรูปร่างหน้าตาและวัสดุคล้ายคลึงกับรุ่นที่แล้ว แต่ในเรื่องของดีไซน์ตัววัสดุและก็อุปกรณ์ใหม่ๆเนี่ยมีการเพิ่มเข้ามาให้ใช้งานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ทาง Sony ได้เห็นถึงปัญหาของตัวหูฟังว่าเวลาเราสวมใส่นานๆเนี่ยมันจะมีอาการร้อนที่หูใช่ไหมก็มีการออกแบบเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อให้บริเวณรอบๆที่ครอบหูของเราเนี่ยเย็นไม่เมื่อยล้านะครับแล้วก็ลดแรงกดทับด้วยทำให้การใช้งานได้ยาวนานได้อย่างง่ายๆยังไม่หมดแค่นั้นนะครับทาง Sony ก็ได้มีการออกดีไซน์การเย็บ ด้านในนะครับให้ใหม่มากขึ้น โดยเจ้ารุ่นนี้เนี่ยมีการเย็บเข้าไปด้านในลึก เพื่อลดโอกาสการบาดและการระคายเคืองใบหูเวลาสวมใส่นานๆอีกด้วย โดยผู้ใช้นะครับสามารถปรับแต่งโปรไฟล์ของตัวเองตามความต้องการได้เลย พูดง่ายคือสามารถที่จะออกแบบหรือว่าปรับจูนนะครับการใช้งานของหูฟังตัวนี้ให้เข้ากับตัวเองได้ เช่นมีการปรับเปิดเสียงพูดนะครับ เวลาเราพูดปุ๊บเสียงที่เราฟังจะเบาลงประมาณนั้นเมื่ออยู่ใน บี ที เอส หรือจะมีการเปิด Ambient เมื่อกำลังนั่งอยู่บนรถไฟฟ้าก็สามารถทำได้เหมือนกัน ตอนนี้นะครับหูฟัง ดับเบิลยู เอส หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม สี่ ยังไม่ได้ประกาศวันวางจำหน่ายออกมาอย่างเป็นทางการส่วนในประเทศไทยนั้นเนี่ยต้องรอจับตาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเข้ามาเปิดตัวในไทยหรือเปล่าและจะมีราคาเท่าไหร่ไว้ถ้าหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันเลยทีเดียวครับและทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับเรามีการอัปเดตข่าวสารในช่วงเย็นด้วยในช่อง Mascot ไอ ที by POPOB เพื่อนๆสามารถเข้าไปรับชมและติดตามกันได้ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีอัปเดตข่าวสารทาง ไอ ที แบบครบๆวันกันเลยทั้งเช้าและเย็นครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาพบกับข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย